ยี่ห้อที่ผมลองนะครับเพื่อนๆก็คือ mMilk ลองแล้วไม่มีอาการแพ้ใดๆเลยเพื่อนๆ จากที่เคยท้องอืดท้องเสียนะครับ ตอนนี้กินง่ายสบายเลยครับ ชอบมากๆเพื่อนๆยี่ห้อนี้ใครสนใจแนะนำนะครับ สวัสดีครับเพื่อนๆ มีใครที่ดื่มนมวัวนะครับ แล้วมีอาการเหล่านี้บ้างครับ อาการท้องอืดท้องเฟ้อ จุกเสียดแน่นท้อง ท้องเสียนะครับ ท้องเสียนี่คืออาการที่หนักๆเลย ผมเองก็เป็นอาการอย่างนี้เลยนะครับ ทำให้รู้ว่าเราแพ้นะครับ แลคโตส เป็นน้ำตาลที่อยู่ในตัวนมวัวนะครับเพื่อนๆ ส่วนมากแล้วก็จะเกิดกับคนเอเชียนะครับ ไม่เหมือนต่างชาติฝรั่งนะครับ เขาแบบดื่มนมกันเป็นประจำอยู่แล้ว เพราะว่าร่างกายของเรานะครับ ไม่มีเอนไซม์ตัวที่ชื่อว่าแลคเตสนะครับ เป็นตัวที่ทำหน้าที่ในการย่อยน้ำตาลตัวนี้นะครับ ตัวแลคโตสนั่นเอง ปัจจุบันนี้นะครับเพื่อนๆ ในตลาดมันจะมีนมที่มีคำว่า แลคโตสฟรีนะครับ ก็คือเป็นน้ำตาลแลคโตส ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นั่นเอง วิธีการของเขานะครับ ก็คือเขาจะเอาตัวเอนไซม์นะครับ แลคเตสนะใส่เข้าไป มันก็จะไปย่อยไอ้ตัวแลคโตสตัวนี้นะครับ ทำให้แลคโตสตัวนี้หมดไปนั่นเองครับเพื่อนๆ พอเรากินปุ๊บอาการที่เราแพ้นะครับ ก็จะไม่มีแล้วนะครับ ข้อดีของนมวัวนะครับ ที่เป็นแลคโตสฟรี ก็คือมันดื่มง่ายนะครับ ดื่มง่ายแล้วก็ย่อยง่าย กินเข้าไปแล้วมันจะสบายท้องนะครับ อาการที่แพ้ที่แบบว่าท้องอืดท้องเฟ้อแบบท้องเสียนี่ก็คือจะไม่มีแล้วนะครับ มันสามารถที่จะดูดซึมแล้วก็นำไปใช้งานได้ ที่สำคัญนะครับ คุณประโยชน์ก็ยังอยู่ครบถ้วนเลยครับ เทียบเท่ากับเราดื่มนมสดจากธรรมชาติแบบยังเหลือแบบคงเหลือไว้เต็มๆเลยนั่นเอง ส่วนข้อเสียนะครับ อย่างอื่นเนี่ยยังไม่รู้ แต่เท่าที่รู้ตอนนี้ก็คือว่าราคามันแพงครับ มันแพงกว่านมทั่วๆไปแบบว่าเยอะอยู่เหมือนกันเพื่อนๆ บางคนที่แพ้แลคโตสนะครับ ก็จะหันไปดื่มนมถั่วเหลืองแทน แต่ว่าปัจจุบันนี้ก็สามารถกลับมาดื่มนมวัวได้แล้วนะครับ ลองมาดูนะครับว่าในตลาดเนี่ยยี่ห้อที่หาซื้อกันแล้วก็มีขายกันอยู่ทั่วๆไปมียี่ห้ออะไรบ้าง มาดูกันครับเพื่อนๆ ยี่ห้อแรกเป็น mMilk นะครับ อันนี้ก็มีเยอะแยะมากมายเพื่อนๆ มีหลากหลายรสชาติเลยนะครับ เห็นขายอยู่ใน Fresh Mart ของ The Mall ยี่ห้อที่สองเป็นของ Meiji อันนี้ในเซเว่นก็มีขายนะครับเพื่อนๆ ยี่ห้อที่สามเป็นโทฟุซังนะครับ อันนี้เขาทำก่อนหน้านี้ก็จะเป็นตัวพวกนมถั่วเหลืองนะเพื่อนๆ ผมเองก็ซื้อกินประจำ ในเซเว่นก็มีขายนะครับ ยี่ห้อที่สี่เป็นของไทยเดนมาร์กครับ และสุดท้ายยี่ห้อที่ห้า เป็นยี่ห้อ แมกโนเลีย พลัส นั่นเอง อันนี้เป็นตู้แช่นะครับ Fresh Mart ของ The Mall ก็จะมีของยี่ห้อ mMilk ซะเป็นส่วนใหญ่นะเพื่อนๆ ยี่ห้ออื่นยังไม่เห็นนะครับ ยี่ห้อนี้เขาก็มีหลายรสเพื่อนๆเต็มเลยครับ มีทั้งแบบแลคโตสฟรีแล้วก็แบบธรรมดานะครับ สังเกตดูที่ราคานะครับ ถ้าเป็นตัวแลคโตสฟรีเนี่ยราคาก็จะสูงกว่าทั่วๆไปนะครับเพื่อนๆ